นี่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนที่ปากช่อง ดินแดง แต่ตอนนี้อากาศสภาพร้อนมาก ร้อนแรงลม เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงที่ออกหางแย้เนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วผมจะหาวิธีไหนแก้ได้มั่ง ถ้าเพื่อนคนไหนมีวิธีแนะนำผมได้เข้ามาได้เลยครับ เนี่ย ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ ดูแต่ละต้น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ น้ำก็งดละ น้ำผมงดมา5 วันละ ดูใบ แตกใบใหม่ด้วย มีใบใหม่แตกเข้ามายอดใหม่แตก หางแย้ที่ติดร่วงหมดเลยครับเนี่ย มันอาจจะมีรุ่นหลัง หรือเป็นกับ ผมไม่ได้สะสมด้วยหรือเปล่า เนี่ย ติดขนาดเนี้ย ร่วงหมดเลยเนี่ย ผมจะทำยังไงผม ก็2 รุ่นละเนี่ยเพื่อนดู ตอนนี้วันที่6ผมเริ่มมาปล่อยน้ำละผมกลัวต้นตาย แต่ผมปล่อยคือ ออกห่างรัศมีทรงพุ่ม อย่างเงี้ย ปล่อยคือผมใช้สายนี้อยู่ น้ำไม่เยอะครับเนี่ย ปล่อยให้มัน ออกห่าง ดู ร่วงทิ้งหมดเลย เนี่ย หรือต้นมันยังไม่พร้อมหรือเปล่ามันสลัดผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ บอกได้ ดูต้นนี้ ต้นนี้ผมเว้นน้ำมา5 วัน 5 วันเพิ่งฉีดยา สารไปเนี่ย ผสมไปเลยเนี่ยผมเอา052ใส่ไม่รู้ว่า จะถูกสูตรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็คือ ระงับใบอ่อน เร่งใบให้มันเสมอกันเนี่ย ไม่รู้มันจะร่วงอีกหรือเปล่าแต่วันนี้ก็5 วัน ผมอดใจไม่ไหวผมก็ว่า แดดมันแรง แดดลมแรงและดินแดงมันเหือดไว เนี่ยผมก็เลย ต้องมาปล่อยน้ำกลัวมันจะ ขาดน้ำอย่างรุนแรงเนี่ย ยอดใหม่มันก็แตกใบมันไม่สีเดียวกันแบบนี้หมดเลยเนี่ยถ้าใบสีเดียวอย่างนี้หมดผมก็อุ่นใจอยู่เพราะว่าไม่ได้ มันเพิ่งติดปีแรก <coughs> ไม่ได้สะสมไม่ได้ อะไรเลยแค่ฉีดแค่กันเพี้ยแล้วก็ บำรุงเรื่อยมาเนี่ย ก็ดู ต้นนี้ก็ ดอกแห้ง เนี่ย ดอกแห้งไปเลย ออกมาแล้วก็แห้ง แถมผมไม่รู้ว่ามันจะแทงยอดใหม่ออกมาอีกไหมเนี่ย ดูต้นมัน มันเปลี่ยนเป็นใบหมดเลย ยอดใหม่ เพราะว่า อากาศมันร้อนมาก ยอดใหม่ ร้อนแล้วก็ลมครับ ปัญหายังไงผมก็ยัง ผมงดน้ำมาแล้วเนี่ย ดูดอกรุ่นนี้ผมว่าไปอีกแล้ว ดอกแห้งพรุ่งนี้ผมว่าจะพ่นยากันเชื้อราหน่อย แล้วก็แคลเซียมโบรอนผสมเกสรไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ยอดใหม่แตกหมดเลย ใบใหม่ ไม่รู้มันจะถีบลูกหรือไงผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาอยู่กิ่งเนี่ย ก็เอายากอยู่ เพิ่งได้กินไปปีแรก กินรุ่นแรกเนี่ย ตัดไปแล้วต้นละลูก ได้ต้นละลูก สองลูกเอง เพื่อนๆคนไหน มีวิธีก็แนะนำกันได้เข้ามาครับ มือเซียนเนี่ยดีๆหน่อย แนะนำ จนผม จะถอดใจแล้ว